ดราม่าไทยแพ้เยอรมัน ในเกมการแข่งขันแมตช์แรกสนามที่สองที่ประเทศบราซิล ไทยเจอกับเยอรมัน ซึ่งเป็นแมตช์ที่คนไทยอยากให้ทีมไทยชนะเยอรมันเป็นอย่างมาก มีเหตุผลหลายๆอย่างนะครับ โดยเยอรมันเป็นทีมอันดับที่ สิบสอง ของโลก ในขณะที่ทีมชาติไทยอันดับที่ สิบห้า การชนะเยอรมันจะทำให้อันดับโลกของไทยขยับขึ้นมา เพราะว่ามีผลต่อการได้ไปโอลิมปิกด้วย ซึ่งอันดับโลกไม่ควรเกินลำดับที่ สิบเอ็ด นะครับ จึงจะดีที่สุด ทำให้เรามีโอกาสลุ้นในการไปโอลิมปิก ซึ่งก็อยู่แค่เอื้อม แต่หนทางยากเหลือเกิน เพราะเยอรมันแข็งแกร่งเหลือเกิน ย้ำชัยชนะด้วยการเอาชนะไทยไป สามต่อหนึ่ง เซต โดยเซตที่ไทยเล่นดีที่สุดก็คือเซตที่สามและเซตที่สี่ ไทยเริ่มมาแต่ว่ามาช้าไป สุดท้ายก็ต้านเยอรมันไม่ไหว แพ้ไปในที่สุด แล้วก็ในยามที่พ่ายแพ้มากันยิ่งกว่า กระทู้ต่างๆโผล่ขึ้นมาราวกับดอกเห็ดในทุกๆสื่อโซเชียลมีหมดนะครับ ประเด็นหลักๆก็คือเซตที่หนึ่งกับเซตที่สอง ซึ่งไทยแพ้เยอรมันแบบราบคาบ หลักๆก็คือบอลแรกไม่มานั่นเอง ทำให้ทุกอย่างรวนไปหมด ระบบทีมที่วางไว้หายไปในพริบตา ส่งผลให้ไทยแพ้เยอรมันไป หนึ่งต่อสาม เซตนะครับ จริงๆแล้วการแข่งขันกีฬามันก็จะมีอยู่สองแบบ ไม่แพ้ก็ชนะ ซึ่งเท่าที่แอดมินนั่งดูแบบละเอียดอีกครั้ง ทางทีมงานสตาฟโค้ชเองก็พยายามมากที่สุดแล้ว กระตุ้นหาทางแก้ไข นักกีฬาเองก็สลับสับเปลี่ยนกันลงไป เพื่อช่วยทีมให้มากที่สุด เพื่อให้ได้ชัยชนะ แต่จังหวะมันเทไปทางเยอรมัน เดจาวู เหมือนปีที่แล้วเลยนะครับ จนทำให้เขาชนะไปในที่สุด ก็เลยเกิดคำถามว่าถ้าปีนี้นะครับ VNL สองพันยี่สิบสาม ถ้าไทยไม่เข้ารอบ แปด ทีมสุดท้าย ไทยอยู่ลำดับที่ เก้า สิบ สิบเอ็ด สิบสอง จะเป็นไรไหม จะยังเชียร์หรือเปล่า จะยังรักกันอยู่ไหม มันก็คือเกมกีฬานะครับ อย่างไรก็ตามรายการใหญ่รออยู่ข้างหน้าก็คือการคัดโอลิมปิก ซึ่งสายของไทยก็คือหนักมาก ตารางแข่งขันออกมาแล้วเรียบร้อยนะ แข่งขันที่โปแลนด์นะครับ โอกาสของไทยก็ยากเหลือเกิน ถ้าจะลุ้นง่ายหน่อยก็ VNL สองพันยี่สิบสี่ ปีหน้านี่แหละ ที่จะวัดว่าสาวไทยจะได้ไปโอลิมปิกหรือไม่ เงื่อนไขที่ง่ายที่สุดก็คือติดท็อป สิบเอ็ด หลังจากจบ VNL สองพันยี่สิบสี่ ในรอบ Preliminary หรือว่ารอบแรกนั่นเอง ดังนั้นความหวังอันยิ่งใหญ่ของไทยในการไปโอลิมปิกยังมีอยู่นะครับ นั่นก็คือคัดให้ติดหนึ่งในสองทีมในรอบแบ่งกลุ่ม ถ้าคัดไม่ติดก็มาวัดกันที่ VNL สองพันยี่สิบสี่ ให้ติดท็อป สิบเอ็ด ของโลก ก็จะได้ไปนั่นเอง โดยตัดลำดับสุดท้ายหลังจากจบ VNL สองพันยี่สิบสี่ รอบแรกนะครับ ดังนั้น VNL ปีนี้กองเชียร์อย่าเพิ่งซีเรียสกับผลแข่งขันมากนัก ซีเรียสได้ครับเชียร์ได้ ผลการแข่งขันแพ้ชนะยังถือว่าเสมอตัวอยู่ รายการ VNL สองพันยี่สิบสาม ให้ทีมไทยประคองตัวกันไว้ก่อน อยู่กลางๆนะครับ เกาะกลุ่มไว้ เอาไว้เก็บคะแนนจริงๆ หลังจาก VNL สองพันยี่สิบสาม ครั้งนี้ครับ จนไปถึง VNL สองพันยี่สิบสี่ ปีหน้า เราต้องจัดเต็มแบบ ร้อยเปอร์เซ็นต์ คาดว่าทางสมาคมวอลเลย์บอลแห่งประเทศไทยคงเรียกตัวนักกีฬามาเข้าแคมป์ฝึกซ้อม อย่างน้อย สามถึงสี่ เดือนเป็นอย่างน้อยนะครับ นี่เป็นข่าวสารล่าสุดของวงการวอลเลย์บอลหญิงไทยนะครับ นำมาเล่านำมาแชร์กัน มีอีกเล่าอีก ไว้เจอกันคลิปหน้า สวัสดีครับ ปลอขอคนละหนึ่งคอมเมนต์นะ โอเคจะรออ่าน